ตลอดเวลานะคะ สมบัติทองย้อยเนี่ยก็จะแซะจะด่าทางพรรคก้าวไกลตลอด แล้วก็ ไม่ได้มีการพูดถึง ทักษิณ ก็มีการสำทับไว้ว่าอะไรเอ่ย คือไม่จำได้นะว่าก่อนหน้านี้ ทางสมบัติทองย้อยเนี่ยเขาจะได้รับการพิจารณาตัดสิน คดีไอ้กล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ยเร็วๆนี้ ซึ่งทางคุณ สมบัติทองย้อยเนี่ยเขาไม่มั่นใจ ว่าเขาเนี่ย จะได้รับการยกฟ้องหรือว่าประกันตัว คือเขามองว่างานนี้เขาอาจจะติดก็ได้ แต่ถ้าติดเนี่ย เขาก็ไม่หมายก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่าเขาถูกจำคุกไปแล้ว10 เดือน ถ้าเขาต้องโดนไป6 ปี แสดงว่าเขาต้องติดไปอีก5 ปีกับอีก2 เดือนใช่ไหมเอ่ย ทีนี้คุณสมบัติทองย้อยเนี่ยเขาพูดว่าเขาเนี่ยจะยอมติดคุกแล้วไม่ต้องมาประกันตัวเขา ไม่ต้องมาประกันในที่นี้คือไม่เอาเงินกองทุนราษฎรประสงค์ เพราะว่าพอมาประกันแล้วก็มาทวงบุญคุณกับกูอะไรประมาณนี้ ก็บอกว่าเขาจะดิ้นรนเอง ถ้าครอบครัวหาไม่ได้ก็จะยอมติด นะคะเขาบอกว่าเขาลั่นวาจาไว้เลยว่าเขาจะไม่เอาเงินกองทุน อันนี้เห็นด้วยนะ เห็นด้วย ไม่ควรที่จะมาเบียดเบียน เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าหลังจากที่คุณ ออกมาแล้วเนี่ย แล้วก็คุณปากแจ๋วมาก แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่ เหมือนกับมีเหตุผลในการมาโจมตีพรรคก้าวไกล เราก็ถือว่าคุณเป็นลักษณะของพวกติ่งแดงที่เหมือนกับ ไม่ค่อยจะมีเหตุผลอะไร ถ้าจะมองเหมือนลักษณะแบบเคสามถุยเลยนะ ก็คือเอาความกตเป็นที่ตั้งแค่นั้นเอง กวนป่วน แซะจิกกัดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้มีเหตุผลหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีอารยะจะเอาเหตุผลมาคุยกันได้ ซึ่งอันเนี้ยเรามองไงว่าเนี่ยแหละคือแนวทางของพรรคเพื่อไทยมักจะมีคนประเภทนี้อยู่ เราก็มองว่าเฮ้ยมันคล้ายๆ สลิ่มเลยหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะ ต่อมานะคะ คุณสมบัติทองย้อยเนี่ยก็สะใจ นะสะใจว่าทางทะลุวังเนี่ยไปป่วนที่พรรคเพื่อไทย แล้วก็บอกว่ารู้ว่าไม่กลัว แต่ละคนเนี่ยคดียาวเป็นหางว่าวเลย แต่จะโดนอีกหน่อยก็คงไม่เป็นอะไรหรอก เพราะสบายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคน โพสต์ข่าวนะคะว่า สื่อระดับโลกเนี่ยมีการตีข่าวพรรคที่ชนะเลือกตั้งถูกถอดถอนออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้เห็นด้วยนะคะ ก็จะเป็นสื่อที่ไหนบ้างนะคะ มีสื่อรอยเตอร์นะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย CNA มั้งคะ ก็มีรูปของพิธาเนี่ยแหละ ทีนี้เนี่ยสมบัติทองย้อยนะคะได้โพสต์บอกว่าแต่หรอแต่ว่าเขาอ่านตรงๆเลยนะไม่ต้องหวน เขาบอกว่าตอจุดๆนะคะคราวที่แล้วเนี่ยเพื่อไทยก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่เห็นว่ามันจะน่าอายตรงไหนเลยไม่เห็นว่ามันจะแปลกใจตรงไหนเลย แล้วสื่อระดับโลกเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าพรรคลำดับที่3คราวที่แล้วเนี่ย ที่เป็นพรรคลำดับที่1ในคราวนี้เนี่ย ขอร้องให้ส่งชื่อคนของพรรคตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่ ได้อันดับหนึ่งในคราวนั้นนะคะนี่เขาพูดนะอันนี้อ่านตามที่ เขาได้โพสต์นะคะแล้วก็ต่อมา เขาก็บอกว่านี่ยังมีคนเชื่อในเรื่องของการปฏิวัติอีกหรือนะคะแล้วก็ถอนหายใจยาวๆ เขาจะเคลมว่าเขาฉลาดอะไรประมาณนี้รอบรู้หมดเลย ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวมีเวลาเขาจะมาเปิดใจในเรื่องของมาตรา112ก่อนที่จะโดนตัดสินในกลางเดือนหน้า แล้วก็เขาบอกว่าไม่เห็นหัวประชาชน กูก็ประชาชนคนที่เลือกเพื่อไทย2ใบเหมือนกันกูในบ้านคนในบ้านกูก็ประชาชนคนที่เลือกเพื่อไทย2ใบเหมือนกัน แล้วทำไม คนที่เลือกก้าวไกลเป็นประชาชนที่ไม่เหมือนประชาชนตรงไหนหรือ มี10มือ20หน้า4แขน4ขา8แขนหรือยังไง พวกมึงก็ประชาชนเหมือนกูเนี่ยแหละ นะคะก็คือพยายามเรียกคุยว่าเขาก็มีสิทธิ์มีเสียง อะไรแบบนี้ ต่อมานะคะ เขาบอกว่า อันนี้มี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นใครแต่ว่า พอดีคุณสมบัติทองย้อยเนี่ยเขาแชร์มา มันเป็นข้อความของคุณชาชาหรือยังไงเนี่ยแหละบอกว่า ติ่งส้มขอให้รัฐบาลเพื่อไทยโดนรัฐประหารดูเอาก็แล้วกัน แล้วอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามาจากใครอะเนาะมันขึ้นว่าอันโนนะคะแล้วก็บอกว่า ขอให้โดนรัฐประหารอีกนะครับที่ผ่านมาขออนุญาตสนน.ไม่เห็นใจใดๆสมควรแล้ว คือคล้ายๆว่าเขามองที่ปลายเหตุไงอย่างที่เราพูดไงว่า ก็คนเขาเตือนแล้วว่าอย่าเล่นกับเผด็จการเผด็จการเนี่ยมันพร้อมที่จะ สับปรับได้ตลอดสับปรับเหมือนที่ทักษิณสับปรับเนี่ยแหละสับปรับเหมือนทุกคนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าทำได้ปกติก็ได้ ไม่เป็นไรถ้า เผด็จการจะทำกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ระแวดระวัง ก็มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเตือนแล้วไงแต่คุณไม่ฟังคุณก็ยังคิดว่าคุณอยากจะกลับบ้านคุณต้องได้กลับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่แปลกนะในการที่จะบอกว่า มันหลังจากนี้มันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับเผด็จการเองไง คือเรามองว่าแบบนี้นะ คือเรามองว่าไอ้การสาปแช่งอะไรเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เหตุการณ์เกิดขึ้นได้หรอก ไม่ต้องร้อนตัวนะ เพราะเราเชื่อว่าสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือการที่ทักษิณเนี่ยเดินทางกลับมา โดยที่ว่าตกอยู่ภายใต้อำนาจของเผด็จการก็แค่นั้นแหละ นั่นแหละคือเสี่ยงมากที่สุด เพราะคุณเดินกลับเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนอ้อยในปากช้าง เขาจะทำอะไรก็ได้ เขาจะเคี้ยวก็ได้ เขาจะเททิ้งก็ได้ เขาจะสับก็ได้ เขาจะทำอะไรก็ได้ เพราะเขาเป็นคนที่มีอำนาจ ใช่ไหมคะ เราถึงได้บอกคุณจะเอาอะไรไปต่อรองกับเขา เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากให้คุณเอาชีวิตเนี่ยมาเสี่ยง แต่ถ้าคุณอยากเสี่ยงมันก็โอเคไง เพราะมันเป็นตัวของคุณ โดยเฉพาะติ่งของคุณก็ได้เชียร์ให้กลับมา เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับทักษิณก็ต้องยอมรับไงว่ามันเป็นการตัดสินใจของคุณเอง ของพวกกองเชียร์ของพวกคุณ แล้วคนอื่นมัน จะพลาดตรงไหนจะไม่ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่ามันเป็นผลพวงมาจากการที่คุณไปดีลกับเผด็จการมันก็แค่นั้นเอง นะเขาก็เอามาแซะบอกว่าโอ้โหมาแซะ ทักษิณทำไมกองเชียร์คุณภาพหรือนี่อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็เป็นคนที่มองอะไรแบบด้านเดียวแบบกำปั้นทุบดินจริงๆอ่ะ นะก็คือจะไม่ได้มองมุมอื่นเลย แล้วก็เห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วก็ออกมาด่าใครรู้ไหมคะด่าเสกโลโซ นะด่าบอกว่าพี่เสกแกเล่นเก่งนะ แกเล่นหลายหน้าด้วยเล่นหลายบทแถมเนียนด้วยนะ ก็คือออกมาด่าว่างั้นเถอะ นะแล้วก็บอกว่ามีคนเขาเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกวันก่อนเพิ่งจะเลียทักษิณไปวันนี้มาเกาะก้าวไกลอีกแล้วสมชื่อเสกจริงๆ ก็มีคนมาถามนะคะบอกว่าตกลงทักษิณเลื่อนอีกแล้วเหรอ ก็ยังมีคนไม่ยอมรับนะบอกว่าเพ้อเจ้อเห็นไหมก็เนี่ยแหละมวลชนคุณภาพของทักษิณก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วตอนนี้รู้กันแล้วนะตอนนี้เริ่ม จะมีสติกันละ บอกว่าลุงแมวเลื่อนกลับแล้วนะ ลืมตากันหรือยัง เห็นมั่นใจกันไหมหรอเห็นมั่นใจว่าจะไปจัด ขบวนออกไปต้อนรับกันแล้วไม่ใช่หรอ ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยว ขอแวะไปดูหมอดาวอีกคนนึงเพราะว่าหมอดาวเนี่ยบอกว่าจะไปต้อนรับอะไรกัน ตายแล้วจะจบลงกันได้ยังไงเนี่ยเพราะว่ามีข่าวมาอย่างต่อเนื่อง ก็รู้สึกว่าเหมือนกับคนอื่นก็ยังไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนกับมันยังระส่ำระสายว่างั้นเถอะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าคุณชูวิทย์นะคะก็ประกาศออกมาเลยบอกว่า ใน 12 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยคุณชูวิทย์บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมีการแถลง ตอนเที่ยงครึ่ง เรื่องว่าที่นายกเลี่ยงภาษี แล้วรอให้เขาเนี่ยชี้แจงอ้าวชี้แจงแล้วเหรอครับเนี่ยยิ่งชี้แจงก็ยิ่งเข้าตัว ขอบคุณที่มาบอกก่อนแล้วอย่าสะดุ้งกับหลักฐานนะครับโอ้โหงานนี้เล่นแน่เลย เขาจะเล่นทักษิณแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เขาจะเล่นนายคนที่สองแล้วนะคะก็คือ ว่าที่ เศรษฐา ทวีสิน นะคะก็เที่ยงครึ่ง โอ้โหคุณดูแล้วกันว่าวาจาของ ชูวิทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะอหังการเลยนะ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูหลักฐานเขาก่อนแล้วจะอึ้ง โอ้โหอันนี้น่าติดตามเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐาก็ค่อนข้างที่จะแปลกเขาเรียกอะไรนะปากแจ๋วเหมือนกันนะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้โหตอนนี้เนี่ยเรียกว่า จะ กระพริบตาไม่ได้เลยทีเดียว ตายละ เดี๋ยวนะ